ที่ลงมาในทัวร์นะครับ
เข้าไม่ทัน
ผมผมขออนุญาตอัดจอลงเอาคลิปไปลงด้วยนะ
คิดว่าไม่สังเกตละห้าร้อยห้าสิบห้า
เผื่อแบบเออใครไม่รู้ก็ผมขอรายงานให้รู้ไปเลยกันเนาะว่าผมจัดคลิปลงไปลงในช่องนะครับ ทุกทัวร์นะทุกเล่นทุกเกมเออไม่ว่าจะเล่นเก่งไม่เก่งผมไม่เกี่ยวนะผมขออนุญาตอัดจอไว้ก่อนนะ
โง่หรือดี ใช่ก็ทำให้ดีที่สุดครับ ไม่ได้กดดัน
ไปไปวันนี้วันนี้เกมแรกมาไววะ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
พี่รอชุดไอ้บูมอยู่วันนี้ นั่งเล่นกดแรงกันสองสามเกมละ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
ชุดไหนพี่ไม่มีชุดแล้วนะ
มีดิมีคิวคิวอยู่ไง
ไม่มีชุดก็โปรแล้วอย่างเงี้ย
สวัสดีครับพี่โม
มีผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมกับเบียร์กดแรงอยู่สองคน
คิวคิวนี่คือเบียร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ที่เล่นออฟเลนนะ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
ที่มันเล่นออโต้จูเนียร์มัน
นี่แหละคนคนนี้แหละคลิปที่พี่พูดถึงที่เล่นเล่นโลมเมื่อวานเรนโซกับเทน่ะ
เอารหัส
เข้าตากรรมการอย่างจังเลย
อืม
ที่พูดถึงมันอ่ะมันมีไฟอ่ะมันเ
อ๋อ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
ล่นโดมดีแต่ในแรงอะ
จริงเล่นดีจริงคนไหนเล่นดีพี่ก็บอกเล่นดีเว้ยเอาตามเนื้อผ้าไม่อวย
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
เดี๋ยวนี้สักแป๊บนึงนะ
หืม
เดี๋ยวผมส่ง
เฮ้ยเกมนี้มีตัวหลุด ไอ้เหี้ยเหลือเชื่อ
เอลดอหลุด
เหลือเชื่อไอ้เหี้ย
เอลดอหลุดเหรอ
กูได้เห็นแล้วได้เห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่ต้องมีสักที่หรอ
นี่ไง
ลองเล่นไม่ได้นะ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
มาแล้วเอเลนดอร์เกมแรกของทัวร์เหี้ยสามสี่วันแล้วไม่เห็นเอเลนดอร์
หาหาเปลี่ยนโปรไฟล์เนี่ย
ใครเล่นเอเลนดอร์ก็ไม่ต้องกดดันนะ pick แรกของทัวร์นะพี่บอกก่อน <laughs> pick แรกนะเนี่ย ไม่ต้องกดดันนะไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องกดดันแต่น่าจะเป็น น่าจะเป็นคนเดิมนะที่กดป่าเกมเมื่อกี้ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นี่หว่าคนละฝั่งกัน ว่าแต่ไร้นามมันบอกมันเปลี่ยนไอดีหรือเปล่าเมื่อกี้ใช่ไหมไร้นามได้ลงปะ ไร้นามได้ลงปะครับได้ลงไหม เปลี่ยนไอดีมาหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้ในแชทในช่องล็อบบี้เหมือนจะมีคนบอกว่าเปลี่ยนไอดีไม่แน่ใจว่าใครนะ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
ลงครับ คนสี่ฝั่งบู
อ๋อนี่ไงน่าจะได้เล่นเอเลนดอร์แล้วแหละ โหแล้ว
เรียนรอแครี่หรือเปล่า
ก็ยังยกได้อยู่นะยังยกได้อยู่ แต่เหมือนมองมองมาเป็นวอลไฮนะตอนนี้นะ ถ้าเป็นวอลไฮนี่ก็น่าจะเป็นเรนดอร์ป่า แต่ก็ตัวนี้มันก็มีอะไรให้เห็นแปลกๆอยู่นิดหน่อยนะนิดหน่อยมันจะมีอยู่ชุดหนึ่งที่แบบชอบกด ชอบกดแปลกๆมาหน่อย แต่ตัว
ผมขอไอ้ซ่าผมเมื่อวานผมขอไอ้ซ่ามา
อืม
ขออะไรวะ มันมันไม่ให้
ขออะไร
ตัวมัน
<laughs> ทริคสุดท้ายเอาเป็นอะไรครับ
แบน
สีแดงเป็นฝ่ายเลือก
<coughs> เอามาเป็นวิฟ อืมวิฟก็เป็นเกมแรกนะ ยังไม่มีใครกดใช่ไหมวิฟเนี่ยก่อนหน้าเนี่ย เนาะไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะ
มีนะพี่ผมจำได้อยู่
แต่
มีรอบหรือสองรอบได้หรือมั้ง
วิฟวิฟ อ๋ออ่านึกออกแล้วใช่ใช่น่าจะเป็นวันที่สองโทรวันที่สองมีวิฟอยู่
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
ใช่ ผมจำได้ทุกรายละเอียดขอแค่บอก
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
แบนตีมี่กันครับกะว่า ป้องกันวิปเกิดแน่นอน คุมกำเนิดวิปไปก่อนนะครับในการแบนตีมี่ ก็เป็นข้อดีนะเพราะว่าไวโอเองก็ไม่ได้ชอบตีมี่ค่อนข้างมากนะไวโอหนียาก แต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่มีเมจตายตัวนะ ฝั่งมูเปิดป่าไปแล้วนะครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
แบนเป็นคีล่าไปก่อนฮะ เมื่อวาน เมื่อวานพี่ว่าพี่ก็ไม่ได้เสียงดังนะเว้ยเมื่อวานอะ ตอน stream อะ ไอ้เหี้ยแบบ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
ตอนตอนเย็นเอ้ยไม่ใช่ตอนเย็นตอนเย็นเมียพี่มาบอกว่าเมื่อเช้าตอนเมียพี่ไปทำงานอะ ได้ยินเสียงเหมือนเขาบ่นอะไรเสียงดังเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย โดนบ่นดิ กูว่ากูก็ไม่ได้เสียงดังนะเมื่อวานไม่ได้มีแบบช็อตเฮ้อะไรเงี้ยไม่ไม่มีนะ stream พี่ไม่เคยมีแบบ ช็อตอะไรอย่างนั้นนะ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
เหี้ย
เท่เลยว่ะ
เออไม่ได้มีช็อตเหมือนเชียร์บอลเชียร์มวยอะไรไง มันไม่ได้มีช็อตแบบจู่ๆก็ตะโกนมามันไม่มีไง แต่ด้วยก็ก็เข้าใจแหละว่าด้วยด้วยความที่มันเป็นกลางคืนเนี่ยสภาพแวดล้อมด้านข้างมันจะเงียบหมด ซึ่งพี่ก็นั่งเล่นใกล้หน้าต่างไง โต๊ะ stream มันนั่งอยู่ใกล้หน้าต่าง พอปิดหน้าต่างหมดมันก็ร้อนอ่ะมันต้องเปิดอากาศนิดนึง มีมองมันเป็นนาริเตอร์ครับเกมนี้ น่าจะเอามา set set หย่อน่ากลัวอยู่นะถ้าเป็นนาริเตอร์จริงๆอ่ะ เอามาแก้ฟอร์เรนแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วซาตาก็ไม่อยู่แล้วด้วยนะ แต่เหมือนจะเลี้ยวนะครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
เป็นบอนนี่ว่ะ อันนี้เป็น mage ตัวหนึ่งนะที่พี่ไม่ชอบเลย ถ้าอยู่ในทีมเนี่ยโคตรเกลียดเลย อยู่ในทีมตัวเองนะ ไม่ได้แบบเจอฝั่งตรงข้ามนะ คือคนเล่นบอนนี่เก่งมัน มันหาได้ยากเว้ย แล้วก็ตัวมัน คือมันเหมือนจะ มันเหมือนจะดีนะ คือจับตายเลยอะตัวหนึ่ง
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
<coughs> แต่ว่าอย่าลืมว่าสำหรับไฟใหญ่มัน มันไม่คุ้มในการจับขาตัวเดียวอะ damage ตัวมันเองก็ไม่ได้ ไม่ได้แรงมากด้วย ขอบคุณติดตามนะครับ damage ตัวมันเองก็ไม่ได้เคลียร์ creep เก่งนะ ไม่ได้เคลียร์ไหว
ไอเบียร์อยู่ปะ
อ๋อ เขาเซตมาให้เซอร์ฟิตเล่นหรือเปล่านะ อาจจะเป็นตัวชี้เป้าหรือเปล่าครับ บอนนี่ชี้เป้าแล้วฉี่ลิกเตอร์เซอร์ฟิต แต่อย่าลืมนะว่ามันชี้เป้าได้แค่ตัวเดียวนะ บอนนี่อ่ะ เมื่อกี้ถ้าเป็นอเลเตอร์จะสวยมากเลย คอมเนี้ย ลงคลิปที่ไหนครับ ลงทุกแพลตฟอร์มเลยครับ ทั้งบ้านแดงบ้านฟ้า แล้วก็ใน TikTok ด้วย ชื่อช่องเดียวกันหมดเลยครับ RPGMO เนาะ ชื่อช่องเดียวกันนะครับ ฝากไปกดติดตามใครดูคลิปแล้วก็คอมเมนต์ถูกใจอะไรกันด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจกับทัวร์ที่เรามาจัดกันนะครับ
ร้อน
ดับนี้ <coughs> ดับนี้เชียร์ฝั่งไหนกัน
ฟอโหดมากค่ะ คนนี้
เหลืออีกสิบ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลั่นพี่สักสิบชั่วโมง
วินาที
<laughs> เอาดี พี่ได้ฝากลูกก่อน <laughs>
หรือหรือจะรอลั่นพร้อมพี่เมลอ่ะที่แกบอกวันไหนนะ
ไอเมล ไอเมลบอกมันจะโดวันละร้อยสะสมชั่วโมงไปแล้วก็ได้ลั่นวันศุกร์
โอ้ย
เฮีย
โอ้ย
สิบสิบชั่วโมงบวกอยู่นะ
มีควรเปลี่ยนระบบนะอย่างเงี้ยอย่างนี้ระบบรั่วนะ
<laughs>
อันนี้ระบบรั่วจริงนะ
ไม่มีสตรีมเมอร์ช่องไหนทำกันอย่างนี้นะบอกกัน
<laughs>
ที่แบบโดวันนี้แล้วพี่ดองเวลาไว้เล่นวันศุกร์นะอะไรเงี้ยไม่มีนะปกติอะ
สรรหาจัด
แล้วไอ้ระบบที่แบบเอ้ยคนนี้โดมายี่สิบอีกคนนึงโดสามสิบอ่าได้ครึ่งชั่วโมงแบบนี้ก็ไม่มีนะช่องอื่นนะกูบอกก่อน
ไม่มีเลย
ไม่มีนะมีช่องนี้ช่องเดียวนะ
วันนู่นทีเดียว สงสาร
ก็ ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม
แต่คอมนี้คอมนี้คิดว่าฝั่งฝั่งบูน่าจะ
ยินดีต้อนรับสู่
น่าได้เปรียบมากเลยนะ
ชั่วโมง เอาสักเอาแบบเอาสักสิบเอ็ดชั่วโมงไหมพี่พี่โม
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
จะกี่ชั่วโมงกูก็ไม่หวั่นหรอกมึงแค่นัดวันล่วงหน้ากูเลยกูได้ฝากลูกเฮีย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
กูหวั่นอย่างเดียวเลยกูลูก กูกลัวเดี๋ยวแบบลง stream แต่แบบกูน็อกไอ้เหี้ยลูกกูไม่มีอะไรจะแดกนึกออกไหม กูจะแบบตั้งกับข้าวไว้แล้วให้ลูกกูกินเองสามมื้อมันก็ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเด็กเพิ่งสองขวบอ่ะ
น่าจะน็อกดาวน์
หนึ่งทักทายไปก่อนครับแก
แอปดูภาพจริงไปเลย
โอ้ยเชี่ยปากกาใส่ เอ
มีคนบอกฟอร์เรนคนนี้โหดมากนะเดี๋ยวรอดูนะครับสติกเกอร์อันดับหนึ่งเนาะ เกมนี้มีชื่อเดียวกันสองคนนะครับแต่เป็นเพื่อน love กันเลือกกันที่จะเล่นคนละฝั่งนะครับ ทักทายกันเหมือนจะโดนเสีย first blood หรือเปล่าแล้ว flick มาจังหวะนี้อ้าวยังรอดอยู่ครับแหมฉี ฟ้าใสครับเกือบมืดแล้วครับเมื่อกี้
หนูเคยโดนรำค่ะ
อ๋อหนูเคยโดนลำ
เออ
เคยโดนคนนี้ลำใช่ไหมเออแต่ลำช็อตเมื่อกี้ใช้ได้นะ มันจะเดินไล่ครับอยากเล่น flick มาครับด้วยฉี่ไม่มี flick แต่ว่าปาดอกว่าวไปก่อน ส่งสติกเกอร์ทักทายกันไปครับ
มีตี้ประจำอยู่ไหมครับ
ตีประจำไม่ได้มีตายตัวครับผมแล้วแต่วันด้วยแล้วแก๊กดึงมาจังหวะนี้โดนไอคิวไปจากล้อเลยย่อนครับเก็บ first blood ไปก่อนแล้วโดดมาเล่นใส่ไวโอต่อแต่ไม่มีเพื่อนกันแล้วครับเมเปิล แล้วเหมือนจะกดดันซื้อวาร์ปครับแล้วมีวิปมาด้านหลังโดนประคองมาแต่ว่าโดนตีไปนิดนึงมีน้องเข้ามาเก็บงานแต่ว่ามี flick ออกไปทันอยู่นะฮะ flick ไปดึงมาแล้วแก๊กเก็บงานให้ครับช็อตนี้ใช้ได้ ถือว่าใช้ flick ได้คุ้มนะครับแต่ว่าด้านซ้ายเปิดมาแล้วครับเดดฟอร์เบิร์มาแล้วแก๊กล่วงไปก่อน ลิกเตอร์ตามไล่ครับกดเลทเทอรี่มาแต่ไม่ได้โดนซีซีใดๆนะครับก็ น่าจะออกได้จังหวะนี้อ่าแล้วติดอยู่ในหลุม บุดบอกไปขวาแต่ว่าเจอบอนนี่จับขามาหมับเข้าให้แล้วกดเรียบร้อยครับช็อตนี้ พยายามดิ้นสุดๆแล้วละครับแต่ว่าติดเหลี่ยมมาเจอ เจนต์แมนดูเอลมาจากฟอร์เรนตัวนี้ครับเซลฟิตต้องออกมาแต่ว่าฉีขัดหลังไว้ เลยเราเล่นต่อไม่ได้ครับเราเหมือนจะเสียมังกรไปเลยหรือเปล่านะฮะ น้องฟ้าใส่เราจังหวะดีจังหวะดี จังหวะเมื่อกี้มาไล่โรยเรื่องซะก่อนเนาะเลยโรยเรื่องก็ทำอะไรต่อไม่ได้นะครับเลือดน้อยเกินไปแหละแต่ด้านล่างจังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นโดนดึงขัดจังหวะมาทีนึงด้วยความที่ไม่มีฟิกบิบแดดมาครับขี่ไปห้าร้อย ตรงกลางสองหนึ่งมาจังหวะนี้ยกโดนมาแต่ skill หมดครับแล้วเก็บงานได้จากลิกเตอร์นะฮะ
ทำไมวันนี้เขาเดือดกันจังวะ
เออเปิดกันไวดีว่ะวันนี้ ตัวละครด้วยแหละพี่ว่า
ไฟมันจะแบบ
เปิดมาแล้วครับจะสวนมาจังหวะนี้แล้วฉีเหมือนจะไม่สนหน้าอินหน้าผมนะครับ แลกกันไปก่อนครับเลือดคนละครึ่งหลอด ตรงกลางลิกเตอร์ก็พยายามไล่ครับ วันนี้มีความกล้าเล่นประมาณนึงนะน้องทิมนะครับจากที่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์มานะฮะ
เอ้ยหน้าใครวะอ้วนชิบหาย
แล้วฉี่เปิดมาครับเห็นมีลิกเตอร์มาช่วยครับแต่ฟอร์เรนพยายามหาจังหวะเล่นอยู่แล้วด้านหลังเซลฟิตมาโดดไปจังหวะนี้มีพริ้วครับเอลพริ้วแต่มีฟิกออกมา โดนฉี่ผลักออกมาด้านหลังแล้วจังหวะนี้ออกไม่ได้ฮะ ถือว่าเป็นการ มาคุมกำเนิดฟอร์เรนไปก่อนนะช่วงต้นนะ เกมนี้แก๊กตัวนี้น่าสนใจนะดึง ทำจังหวะได้ มีมีผลทุกครั้งที่ดึงมีผลมีสกอร์ก็ สร้างความกดดันให้ที่ฝั่งแดงได้นะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
สี่นาทีก็ score kill ไปกันเจ็ดตัวนะครับถือว่าใช้ได้นะช่วงต้นนะ พอทางฝั่งต่าง
ผมฝาก
เก่งต้นใช้ได้เลย เซลฟิตเหยียบมาติด damage ไป
ติดตาม
หนึ่งพัน แต่ว่าไม่ติดซีซีแล้วมีลิกเตอร์เข้าตามมางัดต่อแล้วพยายามหลบครับเอ็นรอแต่ว่าไม่รอดครับ เลยรอนเหมือนอยากจะยกแล้วเลือกมองไปที่เซลฟิตครับจังหวะนี้ dash ออกไปต้องกดติสวนออกไปก่อนนะครับแต่ว่าเหมือนจะติด Mark of the Hunter จากลิกเตอร์มาจังหวะนี้กดแข็งแล้วกลายเป็นเป้านิ่งไปแล้วฮะ เหมือน damage จะไม่พอครับโรเลียนเมื่อกี้นะ โดนเปิดตา slow มายังเคลียร์ creep กลางทันแล้ว กด ulti ไปสวนเติมระยะมาโดนคีจากไวโอมาสามร้อยแล้วดึงมานั่นไงนั่นไงต้องจ่าย flick แล้วครับไวโอ ด้านซ้ายก็ดำๆมองๆกันอยู่นะครับ เดินมาโดนเหยียบจากเชลฟิตไปครับแล้วมีเรนดอร์ต่อแล้วฉี่มาผลักหน้าไปก่อนครับฟอร์เรนจังหวะนี้ไม่มี ulti ครับ เรียบร้อยล่วงไปแล้วเอนดอร์มีคนจับขามาต่อนะ ยังสะบัดออกไปได้ tower แรกมาแล้วครับ tower ของอา tower ที่สองแล้วนะจากฝั่งเลสนะครับ พอเสีย tower กลางไปก็พื้นที่ฝั่ง blue อาจจะ โดนไล่ด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะด้านล่างก็พยายามเก็บงานคืนครับแต่ว่าฉีเก็บวิปมาก่อนครับแก๊กดูดไม่ทันจังหวะนี้ต้องเอาชีวิตรอดแล้วล่ะครับ ขบวนขันหมากก็เริ่มแห่กันมานะครับเหมือนจะลงมาปิดเล่นด้านล่างหรือเปล่านะ เลือกที่จะเปิดก่อนแล้วมีบอนนี่จับขามาจังหวะนี้ยังแดดออกไปอยู่ได้ครับแล้วพยายามจะไล่คืนจากลิกเตอร์จังหวะนี้ฝืนไปหรือเปล่าครับ มีเรรอนเข้ามาไล่หลังแล้วพี่แก๊กพยายามจะดึงมาจะล่วงไปก่อนจากเอเลนอร์กด shutdown ไปได้ครับแต่เหยียบมาสามจังหวะนี้อย่างสวย damage ยังไม่พอครับยังพอได้ออกทันอยู่แล้วเหมือนแก๊กเหมือนพยายามเลี้ยวมาจับขาเหยียบหน้าไปในป้อมก็ไม่เกี่ยวครับช็อตนี้ เอาละครับเซลฟิตเหยียบแต่ละช็อต แผ่นดินแตกครับ
เซฟิสเก่งจังค่ะ
เซฟิตตัวนี้เดือดนะเดือดนะ เดือดนะ
แดงชนะอีกหนึ่งโอ้แดงมันเก่งไปเว้ย
<laughs> ด้านบนครับ โดนไล่มาครับจังหวะนี้เลเวลต่างกันอยู่สองเลเวลนะครับ แล้วมีมาต่อครับ ยังวิบวับออกมาแล้วเล่นต่อแต่ว่าเซฟิตเหยียบโดนครับจังหวะนี้เหลือเลือดแค่หนึ่งเปอร์ครับ แต่ว่าโรยอนพยายามไล่ไปไม่ถึงครับลิกเตอร์ต้องจ่าย flick ออกขวาครับ ยัง หา damage ไม่พอนะครับ ตอนนี้จากฝั่งบูนะ
หรือกริสเดาผิดโดนหนึ่งร้อยไหม
คิดเดาผิดโดนหนึ่งร้อยไหมเดาใครเดาใครหมายถึงเดาฝั่งชนะเหรอ
ดูดิอย่างตึง ห้าร้อยห้าสิบห้า
ตรงกลางครับจังหวะนี้ไวโอพยายามหาที่ออกแต่ flick ออกมายังทันแต่ว่าฟอร์เรนเก็บไม่ถึงแก๊กดึงมาเก็บไวโอไปก่อนโดนยกต่อจากโรยดอนมากดแข็งยื้อมาจังหวะนี้แต่ยังมีดูดจากแก๊กอยู่ครับแล้วโดนกระซวกไปจากโรลิออน
ใช่
วันนี้วิ่งอย่างไวแล้วครับเซฟิตมากะจะแก้งานให้จังหวะนี้เจอวิบมาแล้วเจอเอเลนดอร์ส่วนหน้าไปต้องเลี้ยวก่อนเลยฮะ กดสติ๊กเกอร์ทักทายครับด้วยความที่เซฟิตเลเวลนำอยู่ตั้งสามเวลนะครับ
ไวโอเล่นดีๆ
<laughs> การเงินเซฟิตไปห้าพันเจ็ดโกแล้วนะครับ
รู้เสามาดู
โอ้โหเงิน เด้งไปโคตรไวเลยนะ แต่ว่าการเงินโดยรวมก็ประมาณ สามพัน โกนะครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เซฟิตคนเดียวก็ปาไป สองพัน แล้วนะ ก็น่าจะต้องหา object อะไรก่อนแล้วครับ ช่วงแปดนาทีเป็นช่วงพลิกผัน เข้าสู่ช่วงกลางเกมนะฮะ เซฟิตกดมาเป็นโอมนิอาร์มด้วยนะครับกล่าวว่าเอามา burst หนักๆเหยียบทีนึงมีศพหรือเปล่าครับฟันหกครับช็อตนี้ โอ้รถไฟปูนๆเลยครับเอเลนดอร์ จะมีมองมองอยู่นะครับเป็นลิกเตอร์แล้วเปิด slow มาพยายามจะเข้าถึงครับแต่ว่างัดโดนหลังมาจังหวะนี้บอนนี่โดนฟอร์เรนล่วงไปก่อนครับ ฟอร์เรนลำดีนะแล้วเหมือนจะไล่ไวโอครับจังหวะนี้เปิดมาแล้วลำมาจังหวะนี้ไวโอโดนขี้ไปล่วงมามีเซอร์ฟิสเข้ามาเก็บงานแต่ว่าโดนลำสวนหรือเปล่าจังหวะนี้ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปก่อน <coughs> ด้านบนก็แลกๆกันไปนะครับ ช็อตลำใช้ได้อยู่นะคนเนี้ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
รูปเกมเหมือนจะนำครับฝั่งแดงแต่เสียคนเท่ากันนะเหมือนจะไม่ค่อยดีนะครับช็อตนี้ ในกรณีคนในกรณีเกมนำอ่ะเงินนำแต่ว่าถ้าจำนวนคนเสียเท่ากันก็บ่งบอกให้รู้ว่าเขาแก้ได้นะเขาสู้ไหวนะ
ลองลำดับไปที่ดี
อืม เหยียบมาครับแก๊กก็ไม่สนแต่ว่าจังหวะนี้มีฟอเรนปาดอกมาแล้วแก๊กดูดติดอย่างสวยครับช็อตนี้ลิกเตอร์ต้องดิ้นแล้วล่ะครับแล้ววิปตีฟรีอยู่ด้านหลังจังหวะนี้กดลิเทเรพยายามหลบครับแต่ว่าโดน นิวเคลียร์มานะครับจากวิปนะ ยังถึงอยู่นะครับ เอาละครับช็อตนี้เหมือนจะคงจะพลาดกันบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆแต่ว่ารูปเกมจะเปลี่ยนหรือเปล่า จังหวะนี้เสียคิวไปก็ไม่ได้เสียพื้นที่อะไรกลับมาเพิ่มเติมนะครับ ก็ถือว่ายัง เซตคลิปมันไว้ดีอยู่นะ ลาซาด้าวิปตัวนี้นะครับขึ้นมาเป็นดาบสายฟ้านะแล้วก็น่าจะมองมาเป็น ขวานสโลเหรอ อ่าเป็นทารอนก่อนนะฮะ แกะดึงมาจังหวะนี้ทักทายกันไปก่อนนะครับขอบัตรจับมือแต่ว่าลิกเตอร์ไม่ซื้อครับ เดินเข้ามาเช็คพุ่มครับแต่เป็นฟอร์เรนนะตัวนี้พยายามล้ำเก็บดอกมาสามโดนคีไปเก้าร้อยครับลิกเตอร์จังหวะนี้เหมือนจะไม่มีเพื่อนครับแล้วเรียบร้อยครับฟอร์เรนลำยาวๆโดนฟอร์เรนติดคีไปด้วยแล้วฉีเปิดมาครับจังหวะนี้ แล้วโรยเลื่อนพยายามจะเถียงครับแต่ด้านหลังไปแล้วครับโดนวิปไล่ตีครับจังหวะนี้เซลฟิตเหมือนจะหมด skill แล้วด้านขวามาพยายามลำอยู่ครับฟอร์เรน ไวโอก็เตะฟรีมาโดนแก๊กกดกระทืบไปเรียบร้อยครับ โดนดึงช็อตสุดท้ายไปเมื่อกี้ก็จังหวะไวโอยิงไม่โดนพอดีนะครับ กำลังง้างยิงพอดีแก๊กกระทืบแม่งขัดจังหวะยิงไม่ออกครับแล้วฉีฟิกมาผลักไปสองครับจังหวะนี้โดยล้อนออกไปขวาแต่ว่าโดนป้อมตีล่วงไปแล้ว เหลือพี่แก๊กอยู่ก็พยายามจะเถียงนะฮะ แต่ด้านหลังมีเพื่อนมาครับเป็นเรนดอร์ด้วยแล้วโดนคีไปสี่ร้อยยังไม่ไม่มี damage เท่าไหร่นะตอนนี้นะ item damage ยังไม่มาครับ ฉีเปิดมาผลักไปสองติดวิปมาด้วยแล้วกด Mark of the Hunter มาจังหวะนี้ฟิกไล่วิปต่อครับด้านขวา แก๊กดูดไปแต่ว่าได้วิปกลับมาด้วยนะฮะ กดจับมาจังหวะนี้แล้วดูดครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นเรนดอนยังออกได้อยู่ เอาละครับการเงินเริ่มโดนแซงคืนมาแล้วนะครับจากตามอยู่ สามพัน โกเมื่อกี้ก็ตอนนี้ฝั่งบูการเงินนำมา หนึ่งพัน โกโดยประมาณนี้ Dark Slayer นาทีที่สิบสองครับจะดูว่าเป็นฝั่งไหนเป็นคนได้ไปโดนจับขามาแล้วเหยียบต่อจากเซลฟิตมาจังหวะนี้แต่ว่าโดนผลักไปครับเหมือนจะโดนเอเลนอร์จุกฮะแล้วแก๊กเหมือนจะตกเครื่องครับโดนจับขามาอีกแล้วบนนี้จับขาได้น่ารำคาญดีนะครับแล้วเก็บคิวไปก่อน เสียแก๊กไปแล้วฟอร์เรนกลับมาจะแก้งานครับกดเจตแมนดูเอลมาแล้วไหลไปหาบอนนี่ครับบอนนี่เสียฟิกไปแต่เหมือนจะไม่รอดแล้วลำต่อจังหวะนี้มาเป็นลิกเตอร์ต่อหันซ้ายหันขวาอยู่พยายามจะล่วงครับแต่ว่ามีโรยล้วนเข้ามาเตะงานต่อเซลฟิกก็เหยียบสวนมาจังหวะนี้ก็จะเอาคืนแต่ว่าไวโอโดนขี้ล่วงไปแล้วครับ ยังลำอยู่ฟอร์เรนจังหวะนี้เปิดเพลงปี่พาทย์ให้มันหน่อยดิเยี่ยยังลำอยู่เยี่ย โอ้ยเอาแล้วไหลไปหาฟอฟอยังไหลอยู่จังหวะนี้ป้อมเมาไม่อยู่แล้วครับเราเก็บงานไปจังหวะนี้เก็บเอสด้วยฟอร์เรนติโน่ครับ โอ้ย โอ้เกมพลิกเลย
อ้าวชนะเลย
อีเหี้ย
อะไรอ่ะเอาแล้วกูเดาผิดกูต้องโดไหม
โอ้ยอย่างเอาเหี้ยอย่างเอา
กูต้องโดไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูเดาผิดได้ไง อันนี้อันนี้คุยกันไว้หรือเปล่าอันนี้ ไอ้เหี้ยเฉยเลย
ฟอเรนดิวะ
เหี้ยตึงตึงตึง
ฟอเรนอย่าดึง
ส่วนนี้ตึงตึงตึง
ซะงั้นนะ ว่ะ
เปิดไฟแรกเหมือนจะจังหวะไม่ดีนะแต่
ผมรนจัดเลยเล่นรันดอไม่ออก
พอจังหวะเอเลนดอร์เสียเอเลนดอร์เสร็จปั๊บไอ
พี่ตีไม่มีแอนเน็ต
ฟอร์เรนเข้าเล่นต่อบอนนี่ก็ไม่ได้โยนต่อเลยครับ
โดนเหย่งออฟตาแรกเลยเซ็ง
เดี๋ยวไปดู set item นะ อืมอย่างเหนียวเฮ้ยเล่นฟอสเคปด้วยนะเออเพิ่งเห็นของว่ะ น่าจะมีห้อยคีมาสักเม็ดสองเม็ดแล้วพี่ว่าฟอร์เรนตัวเนี้ย
แก๊กตึงๆอะขาบบ
เพราะว่าคีเมื่อกี้คีบอนนี่ไปสองทีติดคีไวโอไปสามทีซ้อนแบบ นี่ขนาด
ส่วนใหญ่ฟอร์เรนใช้รูนคีสิบหก
เออ
นาที
คีดีนะเมื่อกี้เนี่ยจังหวะคีไวโอสามทีซ้อนก็ล่วงเลย แล้วลำแบบโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะมีฟอร์เรนตึงแล้วว่ะเฮีย คนไหนคนไหน
ทำอย่างนี้ไม่
ขอขอชื่อฟอร์เรนหน่อยนะครับขอชื่อฟอร์เรนหน่อย
ไม่น่าเจอเลย
เพราะว่าเพราะในช่องมันมันมีแข่งฟอร์เรนกันอยู่ด้วยไง เดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวเผื่อว่างๆเผื่อว่างๆอาจจะได้ลงมาอีก
ต้นไผ่ครับ
เอาไปสู้ฟอร์เรนมะนาวอีซ่านี่อี
ผมครับ
<laughs> ต้นไผ่เหรอโอเค
ตู้ ถล่มเลยถล่มถล่มมะนาวอีซ่า
ฟอร์ไหนลิ้วห้าร้อยห้าสิบห้า
<laughs> เยสฟอร์นัลลิว